แค่สวัสดีก็หมดไป1 นาทีแล้วนะครับ
แยมของอื่นคือบ่มา เดี๋ยวดาวเดือนพร้อม สูงนะครับ
เฮนูดอยขาวๆเนาะ
ที่โรยอยู่นี่คือปูนขาวโรยสนามเลยครับ เจ้าบ่ขั้นตี เราสังเกตดูกล้ามของเชียร์ลีดเดอร์นะครับ เขามาโชว์กล้ามโดยตรงเลยนะครับ
รุ่นพี่มวนก็รุ่นน้องอีกบัดนี้
โอ้โหพร้อมเพรียงกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งครับ
เพลงหากินครับอาจารย์เพลงหากิน
<laughs> มันเยอะจริงๆนะฮิปโปในมอเราเนี่ย เวลานั้นบรรณางาน ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ BIS